โอ้พี่อาจสนุกไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ บ้านอะไรนะ
ลีลาวดีรีสอร์ท
นี่มาบ้านสวนลีลาวดีนี่นะคะ ลีลาวดีรีสอร์ทน้องออมเมื่อกี้น้องออมว่ายยาวเลยใช่ไหมลูก พี่อาจก็ว่ายได้ สนุกไหมคะ ออมสนุกไหมลูก เล่นกับเพื่อนกับพี่นะ sorry อ๋อ sorry กับมิล่า
มาเล่นด้วยอ่ะ ทำไมอ่ะ
ได้ค่ะ เอาไหว้เลยค่ะ น้องกำลังจะไหว้ลูก อาจขยับแป๊บหนึ่งหนึ่งสองไป พ่อดูลูกยัง โอ้โห โอ้แตะถึงขอบสระแล้ว เยี่ยมค่ะ เยี่ยม
ดีนะคะที่เด็กๆได้เอาลูกบอลมาเล่นด้วย มาเล่นกับเพื่อนๆค่ะ การได้มาเล่นน้ำนอกสถานที่นะคะ ก็คือบ้านสวนลีลาวดีรีสอร์ทก็ทำให้เด็กๆสนุกมากค่ะสระน้ำก็ค่อนข้างกว้างนะคะ ด้านในมีห้องพักเยอะเหมือนกันค่ะ สามารถมาเที่ยวมาพักผ่อนที่นี่ได้นะคะ ถ้ามาเที่ยวน่าน เอาลูกบอลเอาอะไรมาเล่นด้วยได้ค่ะทำให้เด็กๆไม่เบื่อนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ สร้างกิจกรรมร่วมกันได้เวลาที่เรามาเที่ยวนะคะ ก็ ถือว่าวันนี้ดีเลยค่ะ เด็กๆชอบมากค่ะ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ